Infiniti สองพันยี่สิบสอง นำเสนอประสบการณ์การขับขี่ที่ผสมผสานความหรูหรา และเทคโนโลยีทันสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัวการออกแบบภายนอกของรุ่นนี้เน้นเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว และมีความสปอร์ตระบบไฟหน้าแบบเลดให้ความสว่างคมชัด และเพิ่มความปลอดภัย ในทุกสภาพถนนกระจังหน้าของ Infiniti สองพันยี่สิบสอง ออกแบบ ให้ดูโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ช่วยเสริม บุคลิกที่ทรงพลังของรถโดยรวมตัวถังมีหลายสีให้เลือกตามสไตล์ของผู้ขับขี่เช่น สีเงินเมทัลลิกสีดำเพิร์ลและสีน้ำเงินเข้มทำให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบรถที่มีความหรูหรา และมีสไตล์ได้อย่าง หางแท้จริงภายในห้องโดยสารของ Infiniti สองพันยี่สิบสอง ถูกออกแบบ ให้เน้นความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีทันสมัยที่ครบครันเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง และสามารถปรับตำแหน่งได้หลายรูปแบบทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับการเดินทางระยะไกลได้อย่างสบายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายระบบเสียง รอบทิศทางให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับการฟังเพลง หรือสนทนาภายในรถจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน สมาร์ทโฟนได้ ห้ออย่างสะดวก ระบบนำทางแบบ จี พี เอส ถูกติดตั้ง พร้อมแสดงข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์เพิ่มความมั่นใจในการเดินทาง และลดความล่าช้า Infiniti สองพันยี่สิบสอง ใช้เครื่องยนต์แบบ วี หก ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด ประมาณ สี่ร้อย แรงม้า พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และนุ่มนวลระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่บน ถนนทุกสภาพทั้งทางตรงและโค้งระบบช่วงล่างปรับตัวได้อัตโนมัติ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน และเพิ่มความสบายในการขับขี่พวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับน้ำหนักได้ตามความเร็วทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นระบบเบรกมี ประสิทธิภาพสูง พร้อมระบบป้องกันล้อล็อกทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัย ในทุกสภาพอากาศระบบความปลอดภัยของ Infiniti สองพันยี่สิบสอง ครอบคลุมทุกด้านมาพร้อมกับระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและเตือนเมื่อมีรถเข้ามาใกล้ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารมั่นใจในความปลอดภัยตลอดการเดินทางนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ที่สามารถเข้าจอดในพื้นที่แคบได้ โดยง่ายฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่เหล่านี้ลดความเครียดในการขับขี่ในเมืองใหญ่ และเพิ่มความสะดวกสบายระบบเทคโนโลยีและฟังก์ชันเสริมอื่นๆของ Infiniti สองพันยี่สิบสอง รวมถึงการเชื่อมต่อ Wi-Fi ในรถระบบควบคุมเสียง ด้วยเสียงมือระบบปรับความสูงของเบาะโดยอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพถนนการออกแบบภายในยังให้ความสำคัญกับความหรูหราของวัสดุ และการจัดวางอุปกรณ์ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกพิเศษ และมีคุณภาพสูง Infiniti สองพันยี่สิบสอง ยังมีรุ่น ย่อยหลายรุ่นเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่มาพร้อมฟังก์ชันครบครัน จนถึงรุ่นท็อป ที่ให้ฟีเจอร์พิเศษ อย่างหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาระบบเครื่องเสียงพรีเมียมและเบาะนั่งปรับอุณหภูมิได้ ข้อทั้งหน้าและหลังการออกแบบทุกส่วนถูกคิดมาอย่างรอบคอบเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความหรูหรา และประสิทธิภาพสูงสุด ระบบการเชื่อมต่อและความปลอดภัยที่ครบครันทำให้ Infiniti สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัวรถรุ่นนี้เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกล โดยมีสมรรถนะสูง และความสะดวกสบายเต็มที่ Infiniti สองพันยี่สิบสอง จึงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งสไตล์ และเทคโนโลยีทันสมัย อย่าลืมติดตามและสมัครสมาชิกช่อง sapeedline เพื่อ